เขาฉลากครั้งที่สองนะครับ โอ้ไม่ไหวครับ ชันสุดๆ ไปเลยครับไปเลยครับเดี๋ยวผมตามไปครับ ไปเลยครับ ขอโทษครับมีคันหนึ่งครับ คราวที่แล้วก็มาแล้วโหก็เห็นเห็นทางก็ไม่กล้าลงหรอก มาแล้วย้ายบ่ายแล้วด้วยเย็นแล้วกะว่าจะเต็มที่เลยหรอก